รีวิวนกในบ้านนะ มีน้อง ขอมานะ ก็อันนี้ เลเบอร์ลูกป้อนนะ อันนี้ไม่ขอบตากับขอบตานะ อันนี้นกเพาะเองนะ เออ ส่วนอันนี้ก็ เป็นหนูฮิปโปนะ อันนี้คือตัวเมีย สังเกตง่ายๆตัวเมียจมูกจะไม่มีขนนะ อันนี้ตัวผู้ ยังเด็กอยู่ อันนี้ก็เพิ่งเก็บหญ้ามาให้ อันนี้ก็เป็นตัวผู้แต่ว่าเหมือนใส่เลือดชิดขนขึ้นนะ เอาผสมกันเองนะ ก็เพิ่งซื้อมากันเลยนะ เห็นนะ จมูกขนจะหนา นี่นะ มีสามตัวตัวผู้สองนะ ตัวเมียหนึ่ง อ่ะพอตะกร้านี้ เป็น sun conure กับลูกนกเอี้ยง เพิ่งจับได้วันนี้แหละ พายุฝนตกพายุเข้าไง เออ ก็มากรงนี้ก็จะเป็นชูก้าพ่อพันธุ์นะ ตัวโตเต็มวัยเลยแหละ พร้อมผสมมีตัวเมียมา ก็ผสมได้เลยนี่ อายุหนึ่งปี หนึ่งปีกี่เดือนนะ หนึ่งปีหกเดือนแล้วนะ เออ ปีหกเดือนเอ้ยปีเจ็ดเดือนเลย พร้อมเต็มที่เลย อ่า วันนี้ก็ซื้อแตงโมมาให้นะ ก็กินกันใหญ่ อ่ะ ส่วนข้างล่าง ก็เป็นลูกชูก้านะ เลี้ยงตั้งแต่ยังไม่ลืมตานะ อ่า ก็กินใหญ่เลย มีสองตัวนะ ผู้เมียไปไหนอีกตัวหนึ่งวะ อ่า ห้อยหัวอยู่นั่นตัวหนึ่งนะ ผู้เมีย โอเค เป็นพี่น้องกันนะ พ่อแม่เดียวกัน ฝั่งนี้ก็เป็น green cheek อ่า ส่วนอะไร cinnamon นี่เป็นตัวผู้นะ มีสองตัว นี่ก็ผู้ อ่า yellow side นี่ เมียทั้งคู่เลยนะ เออฟุกนะ อ่า อันนี้ก็ cockatiel พ่อพันธุ์โดนหนูกัดขาขาดไปนะ ก็ ไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็เลี้ยงอันนี้นะ นี่ ก็ให้แตงโมหมดนะ นี่ออกมาโชว์ตัวกันละ ออกมาโชว์ตัวละไอ้ตัวผู้จะสังเกตอย่างนี้ ขนจมูกจะหนาเห็นนะ ตัวผู้ยังเด็กอยู่ อ่า อันนั้นขนขึ้นก็สวยไปอีกแบบนึงนะ ก็จับแตงโมให้ ส่วนกรงนี้ก็จะเป็นกระรอกนะ แต่ว่า มันทำรังละ ก็มีตัวเมีย เห็นนะ เออ มันจะเห็นวะ ไม่น่าเห็นหรอก ก็ผู้เมีย แต่ตัวผู้ยังไม่น่าผสมได้ เพราะยัง เพิ่งโตอ่ะ ยังเด็กอยู่ แต่ตัวเมียพร้อมแล้ว อ่า อันนี้ก็เป็นกรงรวมนะ ก็นี่ก็ไม่ขอบตา ไม่ขอบตานี่มีสามตัวนะ ตัวผู้หมดเลย อ่า แล้วก็เป็น เลเบิร์ดขอบตา พ่อแม่พันธุ์สิบคู่ ในนี้นะ อ่า ก็ ลูกลูกลูกฟักหมดทุกใบนะ แต่ว่าเมื่อวานเราเปิดดู มดละเอียดขึ้นไปกัดลูกตายหมดเลย ทุกรังเลยนะ อ่า ข้างบนนี้ก็คือ ระเบิดไม่ขอบตาผู้เมียนะ อ่า เมื่อวานเปิดรังดูลูกโดนกัดตาย ไข่โดนเจาะหมดเลยนะ อ่า ก็หลักๆก็มีนกอย่างเนี้ย ส่วนอันนี้ก็กระจอกชวาก็เก็บหญ้ามาให้เขานะ ยอดหญ้า อันนี้ตัวผู้นะ ตัวเมียตายไปแล้ว อ่า ไอ้กรงนี้ก็โล่งนะ โดนหนูกัดตายหมดเลย นี่ก็เป็นกรง ซีบ้าเจ็ดสี นี่เจ็ดสี อ่า ก็ใส่ เมียไปสองนะ แต่ว่าไม่ได้เพาะยังไม่มีเวลา ส่วนนี้ก็เป็นกรงเพาะนะ ก็ ผู้สองอ่ะ เข้าไปแล้วเห็นนะ เจ็ดสีอ่ะ อ่า มีคนถามว่าไว้นะว่า ทำไง เข้าคู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะชอบกัน ก็เนี่ย ใส่ไปพออายุถึงได้จัดรังไว้เลย สถานที่เงียบเห็นนะ ไม่มีคนรบกวนก็เข้ารัง เตรียมตัวรอลูก แค่นั้น นั่นก็ซีบ้า เห็นนะ ไข่ แค่นี้จบ ไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะแค่รออายุ แค่รอมันโตแค่นั้นแหละ โอเคนะครับ นี่สัตว์เลี้ยงภายในบ้าน โอ้โห เมื่อวานนี้อารมณ์เสียมากเลย มันกัดมด มดขึ้นไปกัดนะ แล้ว เดือนนี้ก็ อะไร หนู กัดกรงอ่ะ กัดปากเลิฟเบิร์ด กัด cockatiel กัดอะไร เสียพ่อแม่พันธุ์ไปเยอะด้วย ลูกนกก็ตาย อารมณ์เสียเลย เนี่ย กินข้าว เก็บหญ้ามายอดหญ้านะ ดอกหญ้ามาให้ อ่า ก็เดี๋ยวจะทำกรงใหม่อยู่ กินกันใหญ่เลยนะ ก็คร่าวๆก็มีแค่นี้นะ ก็ปล่อยไปเยอะครับ เพิ่งผ่านวันเกิดมานะ ผมเพิ่งเกิดยี่สิบเอ็ดเนี่ย เพิ่งผ่านมา ผ่านมาก็สักพักแล้ว ก็ปล่อยตุ๊กแก ปล่อยนกเขา ปล่อยอะไร ปล่อยไปเยอะ นะ คือ เราเลี้ยงตัวเดียวเนี้ย สมมุติเป็นตัวผู้เนี่ย ให้เขาไปทำพันธุ์ดีกว่า ตัวเมียก็ให้เขาไปหาทำพันธุ์ดีกว่า เรา เราเลี้ยงแค่พวกเลิฟเบิร์ด เลิฟอะไรไหม เพราะว่าเขาหากินเองไม่ได้ไง ใช่ไหม เราก็เลี้ยงกันไป โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม